ในค่ำคืนอันเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางแสงจันทร์สีเงินที่สาดส่องผ่านใบไม้สดชื่น เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกันเป็นทำนองธรรมชาติ อากาศเย็นยะเยือกโอบอุ่นผู้คนให้เคลิบเพลิน ทีปะติ่งผู้เฒ่านั่งอยู่บนเฉลียงบ้านไม้หลังเล็ก มือค่อยๆ กวาดไปบนกอไผ่ที่วางอยู่ข้างกาย เขามองขึ้นไปอย่างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความทรงจำเลือนลาง ดูมีแสงประกาย ยามเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีต หัวใจของทีปะติ่งเต้นเป็นจังหวะช้าๆ เมื่อหวนคิดถึงวันเวลาเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่เขายังเป็นเด็กน้อยวิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางทุ่งนา สายลมพัดโบกสะบัดใบหญ้าให้แกว่งไกวเหมือนคลื่นบนผืนน้ำ วันที่เขาและเพื่อนๆ นั่งล้อมวงฟังนิทานจากปู่สา ผู้เฒ่าผู้เล่าเรื่องได้อย่างมีชีวิตชีวา เสียงกระซิบของสายลม ราวกับนำพาคำเล่าของปู่สากลับมาสู่ความทรงจำอีกครั้ง ปะติ่ง เจ้าจำเรื่องราวของเจ้าหญิงน้อยกับนกพิราบขาวได้ไหม เสียงของปู่สาดังขึ้นในหัวของเขา เขาจำได้ว่าเรื่องนั้นทำให้เขานอนหลับฝันดีหลายคืน เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้เศร้าโศกที่พบความสุขจากการช่วยเหลือนกพิราบที่บาดเจ็บ ความเมตตาของเธอเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และเมื่อนกพิราบกลับมาเป็นชายหนุ่มผู้มีจิตใจดี นั่นทำให้เขาคิดว่า โลกนี้ยังมีความดีงามซ่อนอยู่ ขณะที่ทีปะติ่งยิ้มอยู่กับตัวเอง ลูกชายของเขาคือน้องติ๋วก็เดินออกมาหา เขานั่งลงข้างๆพ่อด้วยความสงสัย พ่อคิดถึงอะไรอยู่หรือเปล่า น้องติ๋วถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น พ่อแค่คิดถึงนิทานเก่าๆที่ปู่เคยเล่าให้ฟัง มันทำให้ใจสงบได้นะ ทีปะติ่งตอบ พลางเอื้อมมือลูบหัวลูกเบาๆ พ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม น้องติ๋วขอด้วยความกระตือรือร้น ทีปะติ่งเริ่มเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงน้อยและนกพิราบขาว โดยเพิ่มรายละเอียดของบรรยากาศในเรื่อง เสียงน้ำไหลในป่า เขียวขจีของใบไม้ แสงระยิบระยับของน้ำค้างยามเช้า และความรู้สึกอบอุ่นที่เจ้าหญิงมีเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น น้องติ๋วฟังอย่างตั้งใจ ดวงตาเป็นประกายเหมือนดูดกลืนทุกคำพูด ระหว่างนั้นแม่ติ๋วก็ออกมาร่วมวงด้วย นำน้ำอุ่นและขนมมาวางไว้ข้างๆ ทั้งคู่นั่งฟังสามีเล่าด้วยรอยยิ้ม เล็กๆ น้อยๆ เธอเสริมเรื่องราวด้วยประสบการณ์ของตัวเอง ทำให้บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก ท้ายที่สุดที่ปะติ่งรู้สึกว่าไม่เพียงแต่เขาได้ถ่ายทอดความสงบสู่ลูกและภรรยา แต่เขายังได้สัมผัสกับความสงบนั้นอีกครั้งในใจตัวเอง มันเป็นค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวเล็กๆ นี้ ท่ามกลางเสียงธรรมชาติน้อยใหญ่ที่คอยสอดประสานเป็นเพลงกล่อมใจให้หลับไหลอย่างสงบสุข